สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคีโตเราเราจะทำขนมหวานกันค่ะ วันนี้เราได้วัตถุดิบมาเป็นอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดแดงเนื้อดีเลย แล้วก็เนื้อมะพร้าวคีโตทานเนื้อมะพร้าวได้ค่ะ แต่ทานน้ำมะพร้าวได้ไม่ได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำตาล อิเล็กทริทอลนะคะ แล้วก็เกลือชมพูค่ะ ขนมไทยต้องตัดเค็มนิดนึงนะคะ ถึงจะอร่อย แล้ววันนี้เราใช้กะทิชาวเกาะนะคะ คีโตก็ทานกะทิได้เช่นกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะเอาน้ำกะทินะ ตัดน้ำกะทิ เราใช้กล่องกล่องขนาดเล็กเลยนะคะ นี่ซื้อมาจากเซเว่นจะสิบสี่บาทนะคะ แล้วก็เทกะทิลงไปเลยค่ะ หมดเลยหนึ่งกล่องนะคะ วันนี้เราทานแบบกะทิสดไม่ต้องไม่ต้องผ่านความร้อนใดๆอะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลอิริทริทอลค่ะ นิดหน่อยตามชอบนะคะ นี่เราใส่ไปสองช้อนนะคะ แล้วก็เกลือชมพูค่ะ แค่ปลายช้อนแตะนะคะ ให้แค่พอมีรสเค็มเอ่อรสเค็มนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนคนคนให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เราทำแบบสูตรกะทิสดนะคะ ทานได้เลยสำหรับแก้หิวหวานนิดๆหน่อยๆนะคะ อ่า ต่อไปเราก็จะใส่ อ่านางเอกของเรานะคะ นั่นก็คืออะโวคาโดจ้า นี่นะคะ ก็ใส่อะโวคาโดลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยพระเอกของเรานะคะ เนื้อมะพร้าวค่ะ น่ากินใช่ไหมล่ะ สูตรกะทิสดเนี่ยก็จะติดเนื้อ เอ่อ น้ำมานิดหน่อย แต่ว่าให้อภัยกันได้ค่ะ ไม่เป็นไร ได้แล้วค่ะ ง่ายนิดเดียวขนมหวานของเรา อร่อยได้กินได้ด้วย แล้วก็ไม่อ้วนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปทานกันเลย